ถ่ายรูปให้เมียเมื่อกี้จนแตนต่อ โอ้ย โอ้ย
ปวดไหม
โอ้ยปวด แตน
ตายละ
ฮาเลย มาบ้านเราดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณแม่นี่ครับ ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย ถึงบ้านแล้วครับ
ถึงบ้านแล้ว ปลอดภัยปลอดภัย
พูนพูน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับฟรีสไตล์บายครูนนท์ทุกคนนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดินทางกลับเชียงราย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เพิ่งจะออกจากบ้าน นี่คือคนป้อนข้าวของเรานะครับ คนป้อนข้าวมาอีกที่ เออ ต้องกินข้าวบนรถครับ มุ่งหน้าสู่เชียงราย น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ครับ ตอนเย็นๆ โอเค ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เดินทางมาจากนาโพกลางโขงเจียม ตอนนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาตรงพอดีเป๊ะครับ ถึงจังหวัดยโสธร รถข้างหน้านี้ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ผมจะรีบแซงเลย แก้ว ตอนนี้ฮอตร้อยเอ็ดแล้วที่รัก
ร้อยเอ็ดบ้านบ้านเกิดเก่าหั่นจ้ะ
ร้อยเอ็ดบ้านเกิดของผมเองนะครับ บ้านพื้นเพของวงตระกูลพญายคำแสงกับผู้เรียนพญายมีนะครับเพิ่นเป็นคนอยู่นี่
แต่ว่าฮู้บ่ว่าอยู่หม้องใด
ไม่รู้เพิ่นย้ายไปอยู่เชียงรายนะครับถือว่าเป็นบ้านเก่าพ่อใหญ่ <coughs> ผมก็บ่จักพี่จักน้องอยู่นี่แล้วครับอันนี้ก็คือแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือหอโหวตโหวตใหญ่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงขอนแก่นแล้ว เป้าหมายในวันนี้ของเรา แต่ว่าเราจะไม่นอนในขอนแก่นนะครับ รอบนี้ เราจะออกไปนอนที่อำเภอชุมแพกันนะครับ ตอนนี้เสียงโชเฟอร์อ่อยๆแล้ว เพราะว่าเดินทางมาทั้งวัน ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาครับ บ่ายสอง ถึงขอนแก่นพอดีเป๊ะครับ ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะนอนที่อำเภอชุมแพ ตอนนี้เราเปลี่ยนแผน เนื่องจากว่าเราอยากที่จะย่นระยะเวลาที่จะถึงบ้านที่เชียงรายนะครับ ให้เร็วมากยิ่งขึ้น ก็เลยจะข้ามไปนอนที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเขาน้ำหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเส้นทางในเขาน้ำหนาว ว่าเป็นยังไงเส้นทางธรรมชาตินะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติเขาน้ำหนาว ตกแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงประตูสู่ภาคเหนือนะครับ ซึ่งเป็นรอยต่อนะครับ ระหว่างอีสานกับภาคเหนือ นั่นก็คือนี่ครับ เปิดประตูสู่ถิ่นเหนือ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็จะไปถึงอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งคืนนี้เราจะพักกันอยู่ที่นั่นก่อน อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อที่พักก็คือ
ต้นอ้อ
ต้นขอ
ต้นอ้อไม่ใช่เหรอ
ต้นขอนี่
อ๋อต้นคอ
นี่รายการอาหารต้นขอรีสอร์ทนี่ ที่ต้นขอรีสอร์ทนะครับ ลงมาจากเขาน้ำหนาวก็ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งถึงสองกิโลครับ ก็จะมาเจอกับต้นค้อรีสอร์ท คืนนี้เราก็จะพักที่นี่ก่อนครับ
Okay.
ที่ต้นค้อรีสอร์ทนะครับ อ่า สักหนึ่งคืน ก่อนที่จะเดินทางต่อพรุ่งนี้ ไปที่ จังหวัดเชียงรายนะครับที่บ้าน ก็ถือว่าปีนี้ที่กลับบ้านเป็นปีที่ทำเวลาได้ดีนะครับ ปกติเราจะนอนกันที่ตัวเมืองขอนแก่น ใกล้ๆกับตลาดต้นตาล แต่ว่าปีนี้นี่ เรามาถึงเพชรบูรณ์เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปรับไอหมอกเย็นๆนะครับ ที่ Pino Latte ที่ตรงไอ้ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บ เก็บของฝากใส่ตู้เย็นนี่ฮะ
ผักหนาม
ผักหนามนะครับ ผักหนาม
ผักหนาม
ผักหนามจากนาโพกลาง ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย
ข้างในนะครับ มี มีกุ้งเออนี่ครับ กุ้งคั่วเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรอีกมีของดีจากป่าครับ ดอกกระเจียว นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว แล้วก็มีแมงจีนูนนะครับ
ก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ ของฝาก จะไปให้คุณ แม่แล้วก็ป้าป้าย่าย่าทั้งหลาย ที่จังหวัดเชียงราย ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะออกไป ท่องราตรีสักนิดนึง เขาบอกว่า เนื้อย่างเยียวยาได้ทุกสิ่ง เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะออกไปทานข้าวครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า จะเก็บภาพสวยๆมาฝากที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วก็ Pino Latte พรุ่งนี้จะพาไปชมเขา เบื่อเขามาหาเราบ้างก็ได้นะ นี่ โอเค อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ที่เพชรบูรณ์ ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาตรงครับ ก็ plan ของเราวันนี้ก็คือเราจะไปที่ Pino Latte นะครับ เพื่อรับชมบรรยากาศแห่งขุนเขาของจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็จะแวะสักการะนะครับ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ หลับสบายสุดๆเลย เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ข้างนอกโรงแรม บรรยากาศเช้าๆครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับท้องฟ้าครึ้มๆ ท้องฟ้ายังครึ้มๆนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก มีฟ้าร้องด้วย อากาศดีมากๆครับ ตอนเช้าที่นี่เพชรบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่เขตของโซนถิ่นเหนือนะครับ เข้าถึงถิ่นเหนือแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยครับ อากาศก็ดี อีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยเมื่อคืน อาบน้ำก่อน แล้วก็จะออกไปกินข้าว แล้วก็จะเริ่มเดินทางวันนี้นะครับ โอเค ส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ตื่น เดี๋ยวทักทายหน่อยสิ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย เร็ว เร็ว เร็ว
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวผมจะอาบน้ำกันครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกัน โอเคตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ ก็ดีเหมือนกันครับ อากาศดีจะได้ไม่ร้อนมากนะ มีสไปเดอร์แมนมาขายพวงมาลัยให้เราด้วยนะครับวันนี้ <laughs> อย่างเท่ ตรงนู้นจะเป็นภูทับเบิกอยู่ไกลๆเลยครับ โน่น อ่า โอเคครับ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาแวะซื้อของฝากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ขึ้นชื่อก็คือมะขามในเมนูต่างๆ เนี่ยครับ เป็นไง อร่อย <laughs> อืม อร่อยครับ ด้วย
คลุกสามรส
แล้วก็มีมะขามคลุกแบบนี้ด้วยครับ นี่ มีหลากหลายเมนู ทำเองหมดใช่ไหมครับ โอ้ อ๋อ บางอันก็รับมา แล้วก็มีมะขามหวานแบบนี้ แบบนี้ก็มีครับ โอ้โห นี่ก็คือเส้นทางตอนนี้เราเข้ามา เส้นทางที่จะไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตอนนี้หมอกดูครับท่านผู้ชมด้านบนนี้ไม่เห็นภูเขาแล้วนะครับ ตอนนี้หมอกหนามากๆ นี่คือหมอกเดือนเมษานะครับ เป็นทั้งหมอกเป็นทั้งเมฆ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ ครับสุดยอดมากครับ เป็นบรรยากาศที่โอ้โหหาดูได้ยากมาก
ว้าว
ตอนนี้ต้องเปิดไฟหรี่นะครับ
มันฝนตก
เพราะว่าเส้นทางเนี่ยกลัวว่ารถที่สวนมาจะมองไม่เห็นรถเรา หมอกหนามากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปสักการะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ อยู่ข้างบนนี่เองครับ ใกล้ๆ ตรงด้านล่างก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ข้างหลัง
วันนี้เราจะมาไหว้พระวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันนะคะ
อืม บรรยากาศเยี่ยมมากเลย นี่คือผู้ติดตามของผมเองนะครับ เป็นมือกล้อง วันนี้เขายิ้มเพราะว่าเขาได้มาเที่ยวนะครับ เมื่อวานนี้เขาหน้าบูดนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้เที่ยว ขึ้นมาข้างบนข้างหลังก็มีเจดีย์อีกนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ไปกันต่อ ที่ Pino Latte Pino Latte ครับ ถึงแล้วข้างใน เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันครับ Pino Latte นะครับ ตรงนี้เรามาสั่งเครื่องดื่มกับอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางร้านเขาก็จะให้เพจเจอร์แบบนี้มา ถ้าถึงคิวเรามันก็จะดังติ๊ดๆ แล้วก็ไปรับอาหารได้ เนี่ยครับ Pino Latte น่ากินสุดๆครับ นี่ นี่ครับ ได้มาแล้วครับอาหาร เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศก่อนครับ บรรยากาศดีมากๆครับที่นี่ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีครับตอนนี้ แต่ว่าหมอกก็ยังหนาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปชมหมอกนะครับ บรรยากาศที่ร้าน นู่นครับ ตรงด้านนู้น เห็นไหมข้างหลังผมครับ หมอกยังหนาอยู่เลยครับตอนนี้นะครับ ดูครับ เย้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามใครอยากมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็สามารถมาแวะเที่ยวที่นี่ได้ครับ เลยจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมาเลยมาอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลครับ แต่ทางก็จะชันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของทิวทัศน์ที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ Pino Latte ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารเครื่องดื่ม พวกขนมขนมเค้กทั่วไปนะครับ ก็มีนี่ครับ Pino Latte อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ความอร่อยเป็นยังไง มีไอติมนิดนึงครับ แล้วก็มีวาฟเฟิล <laughs> Pino Latte ก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย สุดยอดครับ อร่อยมากๆ ว้าว อืม ขอลองชิมชาดูก่อน สว่าง อร่อย แตนตอดครับ นี่ นี่ไรมันครับยังอยู่อยู่เลย ถ่ายรูปให้เมียเมื่อกี้จนแตนตอด
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากเพชรบูรณ์นะคะ เป้าหมายต่อไปคือพิษณุโลกนะคะ
พิษณุโลกเข้าสู่โหมดรากงอกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับ
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงยาวๆ ถึงเชียงราย ไปพิษณุโลกกันครับ เมืองสองแคว
ดูหน้า โอเค
จ้ะตอนนี้เราถึงอุตรดิตถ์แล้วนะครับ แวะทานข้าวที่
บ้านขนมจีน
บ้านขนมจีนลับแล ขับรถจากเพชรบูรณ์เนาะมาถึงนี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ กินข้าวกันก่อนครับ ค่อยเดินทางต่อ ไปครับ ไปต่อ มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่ครับ
A few moments later.
ถึงแพร่แล้วครับ ตอนนี้ภรรเมียวอนมาว่าอยากถ่ายรูปกับกำแพงกำแพงทางเข้าเมืองแพร่นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่ เราถึงแพร่แล้วครับ ดูด้านหลัง ประตูกำแพงเมืองสู่จังหวัดแพร่ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ เมืองแพร่ครับ เมืองแพร่ต่อไปเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่
เอ่อ พะเยา
พะเยา แล้วก็ถึงบ้านใช่ไหมโอเคขอบคุณมือคนนวดครับ เออ นี่ครับ มือคนนวด ต้องนวดงอนกันแล้วครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเส้นทางก็วันนี้ราวๆสามร้อยกว่ากิโลเมตร เกือบสี่ร้อยได้เนาะนะครับ ตั้งแต่เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์มาถึง ตอนนี้เราถึงพะเยาครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกำลังจะเข้าจังหวัดพะเยา กล้องหน้าเนาะ เป็นไงครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ เราก็ได้เดินทางมาถึง หนองสามัคคีซิตี้แล้วครับบ้านเกิดเมืองนอน อีหลีอีหลอครับ ใช้ชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตอยู่ที่นี่นะครับ ถึงแล้วครับตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับ ถึงบ้านอย่างเป็นทางการนี่ครับ บ้านน้อยหลังนี้ครับถึงแล้ว นี่อันนี้ว่าเป็นบ้านนะครับ อันนี้เล่า
นี่ละนี่ละนอนหลังนี่ละมื้อนี้
อันนี้เล่าและนี่ครับนี่
ถึงแล้ว
ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า
อืมเสียงกรีดเสียงกรีดมีเสียงกรีดพร้อมเด้
โอเคเปิดเปิดรถเปิดรถเปิดรถ
เตอเตอเตอ
มาแล้วครับคนที่เดินมารับเรา ก็คือน้องสาวร่วมสายเลือด ฮัลโหล สวัสดีครับ
อ่ะ
ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วบ้านบ้านเราดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณแม่นี่ครับถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย ถึงบ้านแล้วครับ
ว่าแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัย
ปูนปูน
ถึงแล้วครับ
สายตามองไม่เห็น
ผู้ใดนั่นไอ้ขี้บ่
บ่จากเอื่อยกับโบหูเลยก็สวัสดีไปเลย
เออ
ไอ้ที่
ตาดับตามองไม่เห็น
สวัสดีครับพี่
เดินทางปลอดภัยเยอะมาก
เดินทางปลอดภัยครับ ครับถึงเรียบร้อยครับจังหวัดเชียงราย จากอุบลราชธานีครับสองวัน สองมือเต็มๆครับการเดินทางได้จอย
เมื่อยบ่
เมื่อยมาก
คิดฮอดบ่
คิดฮอดบ้านครับ ก็ขอจบทริป นะครับการเดินทาง ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี ครับ หนึ่งพัน กว่ากิโล ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าๆนะครับก็ถึงจังหวัดเชียงราย โดยสวัสดิภาพ นะครับนี่ <laughs> ไปกอดอารมณ์ลูกไผ่
ก็แล้ว
บอกเอ่ออันนี้คุณแม่นะครับสงสัยจะคิดถึงคิดถึงลูกชายมาก
ผู้ดอกคน แม่ สาวล่า
ไม่ยอมปล่อยมือเลยจากลูกชายนะครับ
อุ้ยสวยจังวันนี้
จิ๊บ ไม่ยอมปล่อยมือเลย คิดฮอดมากก็ขอจบทริปไปเพียงเท่านี้นะครับ การเดินทาง ฮอดบ้านแล้วครับ นะครับโดยสวัสดิภาพสวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย จิ๊บบ๊ายบายหน่อยปิดคลิปแล้ว
บาย
ปิดคลิปแล้วถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของป๋าก่อน
ปลาเป็นไง
ความรู้สึกของป๋า
อ๋อดีใจไหมที่ลูกมา
ลูกชายมาฮอดเฮือนแล้วนะครับเนี่ยถามว่าผมรอได้ไผผมก็รอได้พออยู่นะครับ
โอ้ยเนาะแม่คือน้อยใจใจเนาะบาดนี้
อ่ะเว้าเบิ่งกันนะ
แม่คือสิน้อยใจ
รู้รู้สึกจั่งใดรู้สึกจั่งใด
ฮะ ดีใจลูกมาฮอดเนาะมาฮอดมาถึงก็ดีใจ
เออ ครับ
อยากที่จะพรรณนาเนาะ บ่มีของฝากของต้อนเห็นหน้าลูกพ่อก็ดีใจแล้ว
อืม โอ้
อืม
โอเค
สิธรรมดาสงกรานต์เนาะลูกเต้ามาหาเนาะ
เออ ครับผม
เอาอัดคลิปบ่อยู่นี่
อัดคลิปสิลง YouTube ด้วยนี่
โอ้ยเป็นตาหน่าย
ต้องเว้าจากใจจริงเด้
เอาอีก